แล้วก็มีของเกจิก็คือพระหลวงปู่ดู่เขาเรียกเป็นผู้จัดสร้างทำมีพุทธคุณของหลวงปู่ดู่ด้วยนะครับรวมถึงรอยจานด้วย มีรอยจานส่วนใหญ่จะจานใน ข้างในใช่ไหมตรง
จานจะจานด้านหลังแล้วก็
ด้านหลังอ่า
องค์ที่จานหน้าก็มีน้อย
ฮะ
แล้วก็มีโค้ดตอกโค้ดตอกสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คือ ครับโค้ชจะอยู่ด้านข้าง
ครับ
อ่าไม่มีโค้ชก็มี
ไม่มีโค้ดก็มีครับ
อ่า อย่างเนี้ยคือความคลาสสิกเนี่ย ก็คือผิววรรณะ รวมถึง อย่างนี้เป็นแก่ทองเหลืองไหมครับหรือว่า
อันนี้เป็นทองเหลืองแบบที่นิยมที่สุด
เป็นทองเหลือง อ่าเป็นทองเหลืองโอ้โหแต่อล่ามมากสวยมากแล้วก็เด้งมากๆเลยแบบพอทำ ตลับเพชรหนึ่งใบนี่โอ้โห ห้อยนี่เที่ยวรอบโลกได้เลยคือเป็นองค์ที่สวยเนาะแล้วก็มีผงพุทธคุณป่ะหรือว่า
ผงจะมีสองแบบในพรมครับก็จะเป็นปูนที่เกิดจากการหล่อ
อืม อืม
เป็นจะก็จะเป็นฟูๆขาวๆแต่ถ้าเกิดเหลืองอมเขียวแล้วหนึกนุ่มติดอยู่ในองค์พระฟูๆเขียวอมเหลืองนั่นก็จะเป็นผงพุทธคุณที่ใช้เจิมแล้วจะมีแป้งหรือปูนแบบ
อ๋อเจิมอ่า คืออ๋อแต่แต่พี่ธนาจะดูออกเพราะเคยเห็น
เราเราก็แต่จริงๆ
อ่าแยกแยะได้
ถ้าถ้าคนที่เห็นในองค์เดียวกันอาจจะมีทั้งสองแบบได้ถ้าเราเห็นในองค์เดียวกันมันจำแนกได้เลย
อืม อ่า
แล้วจุดนี้ใช้ดูเกแท้ได้เป็นเป็นแต้มต่อแต่ว่ามันมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับแต่ว่าการดูเกแท้ก็ต้องดูโดยรวมแต่ว่า
เป็นแต้มต่ออ่า ครับ อืม
เรื่องปูนเรื่องอะไรพวกนี้ใช้ดูเป็นแต้มต่อได้
อืม อย่างนี้เป็นรุ่นที่นิยม มากๆ